ไป ฝั่งนี้ต่อนะคะ
ตัวนี้สิเท่าแล้วเนาะ
สีเทาแล้ว ฝั่งนี้ต่อค่ะ FC จะได้สวยๆงามๆเนาะ ไป
เดี๋ยวค่อยกลับมามุมนี้เนาะ
จ้า
ไปต่อไปหน้าต่อก่อน
ช่วยกันมันจะได้เร็วเนาะ
โอ้ยจะถึงนู่นแล้ว
เข้ามาเรื่อย
เดี๋ยวค่อยมาอีกรอบนึงเนาะ ว่าไป
ไม่มีก็บริรถไปซื้อ เขามาอยู่ซื้อเฟืองคือเอาจำนวนมาก เอา
เจ้าหดไปแล้วค่อยสิไปหดอันนั้นต้นนั้นหดพระขาแล้ว
พ่อคนนั้นค่ะ พอจะเอาน้ำอันนี้ไปใส่
จ้า
เอาน้ำ
ไปไทยนั่นออก ต้นกล้วยนี่น้ำน้อยไม่กิน
จะเกา
เออ
เพราะว่ามันมีสายยางมา
เออ
ขอบคุณนะคะขอบคุณ FC นะคะมาเด้อ รดน้ำพริกก่อนเนาะ พริกก็อยู่ตรงนี้นะคะ เพราะว่าน้ำตรงนี้มันแรง ดาวเรืองดอกดาวเรือง ขอบคุณค่ะ FC มาร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
สิริจะขอบคุณนะคะกันชนะ แม่แสงเอ็นแม่เข้ามากดไลค์ให้ด้วยค่ะวันนี้อากาศเย็นไหมเย็นค่ะที่นานุ่นนะคะแต่ว่าตอนนี้ค่ะ นะคะคุณพี่อาสวัสดีตอนเช้าค่ะ
แต่ตอนนี้
จ้ะ นะจ้าสวัสดีค่ะ พี่พันจิตวันนี้วันพุธวันจันทร์หยุดชดเชย1 วันโอ้โห ไม่ได้ไปโรงเรียน
ก็จะหลุดแล้วเนาะ
ขอบคุณมากวันนี้ค่ะขอบคุณมากขอบคุณที่ใจดีที่แจ้งข่าววันนี้ก็เป็นวัฒนธรรมนะคะ ทำงานต่อค่ะ คุยเสร็จแล้วก็ทักทาย FC แล้วก็กวาดต่อค่ะ เช้าเช้าทำงานอากาศดี ไม่ร้อนมาก
จะถึงตรงนี้เนาะ
สายๆจะอากาศร้อนนะคะ ช่วงเช้าอากาศเย็นสบาย นะ นี่เราก็ใบไม้เราก็จะทำเป็นปุ๋ยให้ FC เนาะ ไม่ใช่ปุ๋ยหมักเหมือนนะปุ๋ยหมักต้นไม้นะ แม่บ้านเรานี่แม่บ้านนะ FC ป้าไทยบ้านนอกนะโอ้ป้าไทยบ้านนะจ้ะ แกตื่นเช้ามาแกจะวุ่นๆอยู่แต่ในครัวนี่แหละนะ FC เพราะว่าคนที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลอาหารเนี่ยนะคะครัวเนี่ย คือบอกได้เลยว่า SN ก็เคยเป็นมาแล้วนะคะจ้ะเพราะว่า SN เป็นแม่ครัวทำอาหารเจมาก่อนตื่นตั้งแต่ตี 5ตี 4 FC นะตื่นตั้งแต่ตี 5ตี 4เพื่อเตรียมอาหารให้อาจารย์แล้วก็ เขาเรียกว่า พี่น้องที่อยู่ร่วมกันนะคะ นะเอสแอนทำกับข้าว3เวลาเลยนะ FC เช้าเที่ยงเย็น นะคะแล้วก็ต้องเป็นเวลาเป๊ะเป๊ะเป๊ะด้วยนะคะ
ดูจากกับข้าว รับคนป่วยแล้ว แล้วพวกเรากินอะไร
จ้ะ โอ้นะคะก็ ให้น้องเมย์หายป่วยไวๆนะ FC ไม่สบายอากาศเย็น
แล้วเรากินอะไรเนี่ย
อากาศเปลี่ยนแปลงวันนี้เอสแอนน้ำมูกไหล FC น้ำมูกไหลเข้าในบ้าน เพราะว่าอากาศมันเย็นไง อากาศเย็นปุ๊บน้ำมูกไหล
มาถึงตรงนี้นะคะ FC
เราต้องกินน้ำอุ่น
สายยางเรามาถึงตรงนี้เนาะ
เราจะต้องกินน้ำอุ่นในช่วงนี้ เหมือนน้ำธรรมดา
ขอบคุณค่ะ FC มาเด้อนะคะดูแลต้นไม้แล้วมีความสุขเนาะ สดชื่นนะคะทุกวันทุกวันเนาะ รถให้ฉ่ำเลยเนาะไม่มีปุ๋ย
เราย้ายค่ะ
รับชมโฆษณาให้หน่อยนะ
เราย้าย
เยอะ
ขอบคุณค่ะคุณลำเจียสวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกท่านที่รับชมอยู่ในช่องแม่บุญถินด้วยนะครับผม นะมุมนี้มันย้อนแสงนะแม่ถินมันไม่งามนะเดี๋ยวสลับกล้องให้แม่ถินก่อน
ก็ โอ้มันไม่ได้แปดแล้วบอก
ไม่เป็นไรลงคลิปก็ลงไปเลยยาวๆ
ยาวเลยบอก
นี่มุมนี้จะงามมาก
โอ้
นี่แหละจะมองเห็นศาลาธิดาเศรษฐีด้วยนะฮะเห็นแปลงดาวเรืองนะฮะโอ้โห
สวยๆเนาะรถพริกก่อน
คลิปเพิ่งจะ5 นาที
บอก
เอา10 นาทีไปเลย นี่เป็นไงล่ะมุมนี้งดงามมากเลย
ผักบุ้งนะคะเราก็ต้องรดก่อน
อ้าวใครเอาผักบุ้งมาเพาะไว้ข้างล่างอ่ะ
แม่ดา
อ๋อเหรอ โอ้น่ารักมากเลยนะน้องผักบุ้งที่อยู่รอบสระนะฮะ นะตอนแรกเรามีแต่ดาวเรืองนะครับพอปลูกดาวเรืองเสร็จแล้วก็ปลูกพริก
ทั้งพริกทั้งผัก
นะฮะปลูกพริกเสร็จก็มาปลูกผักบุ้งเพิ่มแล้วนะฮะที่รอบสระของเรานะครับ
สวยๆงามๆเนาะ
มุมนี้สวยมากนะมองเห็นองค์ปู่ นะครับมองเห็นศาลานะ โอ้สวยสวยสวยนะพี่เสือบอกแล้วว่ามาที่นาลุงพลนะฮะ เตรียม memory ในโทรศัพท์ไว้เยอะๆนะครับ นะมีจุดให้ท่านได้ถ่ายรูปนะฮะได้เก็บภาพนะฮะไปอวดเพื่อนๆลงโซเชียลลง Facebook ลง นะอินสตาแกรมนะฮะ
มันไม่ถึงฝั่งนู้นฝั่งนู้นก็จะลดอีกทีนึง
อ๋อสายยางไม่ถึงบ่
ไม่ถึง
ต้องย้าย
ต้องเอาตรงนู้นมา ตรงนู้นไม่มีบ่อสายยาง ไม่มีแล้วเนาะ
ไม่มีแล้ว นะขอบคุณคุณนงรักนะฮะสวัสดีนะครับ นะแอดมินน้อยชมพูสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
วันนี้พ่อเปามาลดน้ำหญ้าช่วยก็เลยมาลดตรงนี้เลย
นั่นแหละมีคนงานใหม่
นี่
มีคนงานใหม่นะฮะมาช่วยรดน้ำนะคือพ่อเปากับแม่ออฟนู่นนะฮะอยู่ที่ลานองค์ปู่ด้านนู่นนั่นเองครับผม
มีคนมาช่วยรถเราก็เลยมาฝั่งนี้ต่อนะคะเพราะว่า มีคนมาช่วยนะคะก็จะเสร็จเร็วขึ้น ดอกไม้เราก็จะชุ่มฉ่ำชุ่มชื้นนะคะสวยๆงามๆเนาะ
<coughs> โอ้ยคันคอ
งาม
หรือด้านนู้นใช่ไหมแม่ถิน
ด้านนู้น
แล้วสายยางอ่ะ
สายยางมันไม่มีหมอข้างนู้น
ใช่จะทำยังไง
แต่ก่อนเราเอาตรงแม่ดานี่แหละ
อ๋อเข้าใจแล้วถ้าอย่างนั้นก็ตามนั้น
ถึงเราก็ไม่รู้ ต้นอะไรเนาะแม่ดาปลูก
คันคอ ฝากผลิตภัณฑ์ของบริษัทมนโอมโฮมซับจำกัดนะฮะหลายท่านก็นะสั่งซื้อนะฮะสั่งไปกินไปดื่มไปรับประทานไปใช้แล้วนะฮะหลายท่านก็ยังไม่สั่งนะทดลองสั่งได้นะฮะ โดยเฉพาะ TP โกโก้นะหอม อร่อยมากๆเลย นะ TP Coffee Sea Buckthorn Plus Beta Glucan นะ TP Skin นะฮะ รวมถึงเสื้อโปโลองค์ปู่ปาริจิตนะ 0927947526 นะให้กำลังใจยูทูบเบอร์สายลุงพลด้วยการรับชมคลิปนะดูไลฟ์สดแล้วก็ชมโฆษณานะแบบไม่กดข้ามให้ด้วยนะครับผมนะ